นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมชี้แจงนโยบายของรัฐบาล และจัดการทำแผนบริหารราชการแผ่นดิน ต่อหัวหน้าส่วน ขออภัยค่ะ ต่อหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล โดยมีคณะรัฐมนตรี ผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง นายกรัฐมนตรีชี้ว่า รัฐบาลจะเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดความแข็งแรง และกระตุ้นภาคเศรษฐกิจให้กับประเทศอย่างยั่งยืน รวมทั้งการดำเนินงานโครงการเมกะโปรเจกต์เพื่อวางรากฐานในอนาคต เช่น การแก้ปัญหาน้ำท่วม ระบบการขนส่ง สำหรับในส่วนของนโยบายเร่งด่วน ที่ทางรัฐบาลจะเร่งดำเนินการคือ การสร้างความสามัคคีปรองดองของคนในประเทศ โดยการเยียวยาและฟื้นฟูประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากทางการเมืองที่เกิดขึ้น ซึ่งรัฐบาลจะดูแลทั้งภาคประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเท่าเทียมกัน ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ขณะนี้ยังไม่ขอพูดถึงนโยบายต่างๆ ที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสตช.โดยขอเวลา 2 สัปดาห์ และหลังจากนี้จะเร่งเดินหน้าแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง โดยในวันนี้ค่ะจึงเริ่มทำงานด้วยเป็นการสำรวจเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการหมิ่นสถาบัน โดยจะขอให้ตำรวจตั้งวอลลุ่มตรวจสอบอย่างจริงจัง หากพบจะดำเนินการตามกฎหมายขั้นเด็ดขาด ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนั้น ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวว่า ได้หารือกับนายขวัญชัยไพรพนา แกนนำกลุ่มอุดรธานีแล้ว โดยยอมรับว่า จะดูแลให้การเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ให้กระทบกับสิทธิของผู้อื่น
รถมาเนี่ย ผมก็โทรศัพท์คุยกับคุณฝันชัยไพรพนา ประธานชมรมคนรักอุดร เขาก็รับปากว่าเดี๋ยวจะไปดูแลให้ทุกอย่างเรียบร้อย รัฐบาลชุดนี้ ต้องบริหารราชการบ้านเมืองให้ทุกอย่างเรียบร้อยและปกติสุข
ด้านพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะ รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ตนเองจะหารือกับทุกกระทรวงที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะใน 7 กระทรวงหลักที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรี พร้อมยืนยันว่าสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการคือ ต้องลดความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และให้ดำเนินการด้านนโยบายพื้นที่สามารถเดินหน้าต่อไปได้
เนี่ยครับมีปืนนะเห็นแล้วครับ
คือหน่วยที่รับผิดชอบอยู่เขาดำเนินการอยู่นะครับ ส่วนที่ผมจะลงไปเสริมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ อะไรล่ะ
ท่านจะไปมองจุดบกพร่องอะไรต่ออะไรต่างๆที่จะแก้ไข
พูดง่ายๆว่าผมบอกแล้วบอกว่าเราต้องเริ่มต้นวันนี้กับพรุ่งนี้
ค่ะ
ถ้าเราไปนั่งด่าว่า คนนั้นบกพร่องคนนี้บกพร่องย้อนไปเรื่อยไม่จบ
แล้วไอ้วันนี้พรุ่งนี้ก็คือจะทำยังไงอะคะ
อะ
ไอ้วันนี้พรุ่งนี้ที่บอกว่าจะต้องเริ่มนี่คือวางแนวทางไว้ว่ายังไงคะ
คือ เรื่องที่คุยได้ผมก็จะคุยให้ฟังนะเรื่องที่ ผม จะต้องทำโดยเฉพาะก็เป็นเรื่องของผมนะเป็นหน้าที่ของผมนะ